สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้แก่ชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีต้อนรับปีใหม่ปี 2565 นะครับ วันนี้จะใช้ไพ่ทาโร่ที่ชื่อชุดว่า The Fairytale Tarot นะครับชุดนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะดูแยกไพ่ major ไพ่หลักไพ่ใหญ่นะครับ กับไพ่ minor ไพ่เล็กซึ่งเป็นไพ่รอง โดยผมจะเอาไพ่ major เนี่ย22 ใบเนี่ย มาสับก่อนเพื่อเลือกให้เป็นตัวแทนของไพ่ ประจำปี 2565 ของแต่ละราศีนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไพ่ minor เป็นไพ่เล็กไพ่รองอีก 56 ใบเนี่ยมาสับแล้วก็เลือกไพ่ในสี่หมวดนะครับ การเงินการงานความรักและก็สุขภาพ ให้แก่ชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีในเดือนมกราคมนะครับ เดี๋ยวเรามาสับไพ่ตั้งแต่ major และก็ minor เริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์นะครับ ดูดวงในปี 2565 เราจะมาดูไพ่ major ไพ่หลักกันก่อนว่า ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่อะไรนะครับ The Magician เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องศักยภาพความมั่นใจคุณภาพของตัวคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมี พลังความสามารถอยู่ในตัวคุณแล้ว ปีนี้ต้องเอามาใช้ให้เต็มที่นะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อย่อยงานเงินความรักสุขภาพในเดือนมกราคมกันเลยนะครับ ว่าชาวราศีสิงห์ได้ไพ่อะไร การงานได้ ราชาดาบนะครับ ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่มีอายุหน่อยจับได้ก็จะถูกโฉลกอย่างมากแสดงว่าคุณ มีโอกาสที่จะได้ทำกิจการของตัวเองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่ถ้าคุณยังไม่ใช่ ผู้ชายในวัยกลางคนเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องได้รับอิทธิพลช่วยเหลือจากผู้บริหารผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการงาน หรือถ้าคุณผู้หญิงก็เช่นกัน ก็จะได้รับความสนับสนุนเรื่องการงานจาก ผู้ใหญ่นะครับ การเงินชาวราศีสิงห์ ได้ไพ่7ดาบ7ดาบเนี่ยอาจจะมี2ความหมาย คือความหมายแรกก็คือว่าคุณเป็นเดือนมกราเนี่ยเป็นเดือนที่คุณคุ้นคิดวางแผนที่จะลงทุนหารายได้ แต่ว่ายังไม่เห็นผลตอบแทนในเดือนนี้นะครับ แต่อีกความหมายหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าพยายามหาลู่ทางอื่นที่จะหาเงิน ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูว่าอย่าให้มันค่อนข้างไปทางผิดกฎหมายมากนะครับ มันก็ไม่ดี แต่ถ้ามันเป็นการซิกแซกพอจะได้ลู่ทางทางการเงินก็อาจจะพอทำได้นะครับ ความรักของชาวราศีสิงห์10 เหรียญอันนี้ดีมาก เป็นไพ่แห่งทรัพย์สินเงินทองมั่นคง เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้อสังหาริมทรัพย์ผ่อนบ้านหมด หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็ถูกโฉลกนะครับ ชาวราศีสิงห์ ใบสุดท้ายเรื่องสุขภาพ ได้ไพ่9ถ้วย9ถ้วยเป็นไพ่ที่ มีความสบายๆได้พักผ่อนนะครับก็แสดงว่าสุขภาพ ก็ไม่น่าเป็นห่วงสำหรับชาวราศีสิงห์แต่ว่าก็ต้องขอเตือนว่าอย่าสบายจนเกินไปจนขี้เกียจหรือว่าพักผ่อนนะครับมากเกินไปก็ต้องมาหันมาดูแลชีวิตให้ดีด้วยนะครับก็ขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์เท่านี้นะครับก็ขอให้โชคดีสวัสดีปีใหม่ชาวราศีสิงห์ด้วยครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ